นี่คือสตอเบอรี่ของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย เราเก็บได้ประมาณเกือบ10ลูกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปในโยเกิร์ต เป็นอาหารว่างตอนเช้าๆสำหรับคนที่ไม่ชอบทานข้าวนะคะ ตอนเช้าก็ทานโยเกิร์ตนะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ถ้าแช่ตู้เย็นด้วยให้เย็นๆยิ่งอร่อยค่ะ แต่อันนี้เราเก็บมาแล้วนี้ไม่ได้แช่ เราล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็มาใส่กับโยเกิร์ตเย็นๆแล้วค่ะ นี่ใส่ให้หมดเลยนะคะ สตรอเบอรี่สดๆจากสวนหลังบ้านค่ะ ออกผลในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ของใครออกบ้างคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิสตรอเบอรี่ ตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็ออกค่อนข้างที่จะดกมาก แล้วก็มาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเขาก็ออกมาอีกรอบ เนี่ยค่ะ แอปแบร์เยอะๆ อร่อยมากๆ ตั้งแต่ปลูกสตรอเบอรี่มาเราก็ไม่ได้ซื้อสตรอเบอรี่ทานเลยค่ะ รอทานที่สวนหลังบ้านออกได้เลยค่ะ เต็มถ้วยเลย แอปแบร์ของเรา น่าทานมากๆเลยค่ะ โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่นะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลย ไปทานโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ